สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน Channel นะคะวันนี้เราก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ
จะมาซื้อปลานะคะปลานิลนะคะไปต้มยำเลี้ยงเพื่อกางเต็นท์พรุ่งนี้นะคะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เรา มีงานที่องค์ปู่นะคะก็
โอเคเดี๋ยวผมแจ้งว่าอยู่ฮ่องกงก็แล้วกัน
ป้าท้ายบ้านกับพี่ณวัฒน์
ครับ
จะมาซื้อของ
ครับ
นี่นะคะ
เราซื้อปลาเสร็จนะคะเราก็จะไป
มาซื้อปลานิลแม่น้ำโขงนะคะ
โอเคครับ
ซื้อผักกันที่ตลาด
โอเคครับครับ
เนี่ยถ่าย
วานรนะคะ
ครับครับ
อนุญาตแล้วนะคะ
ก็ป้าท้ายบ้านก็จะไปซื้อเพื่อ
ครับครับครับ
ผัก มะเขือ ทุกอย่างนะคะเพื่อต้มยำนะคะก็พรุ่งนี้เราจะต้มยำปลาแล้วก็
อ๋อครับครับครับ ได้ครับ ครับ
ต้มยำขาหมูนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมพอดีมาซื้อปลาสัก 20 โล
แล้วก็ลาบนะคะเลี้ยงเพื่อมากางเต็นท์มาช่วยงานที่ลานปู่ในวันพรุ่งนี้นะคะฝากด้วยนะคะ
ก่อน ครับ
สวัสดีค่ะ
ปลายุพาจากฮ่องกง
ครับ ให้เงินมาซื้อกับข้าววันนี้งบ 3,000 บาทวันนี้เราจะมาซื้อปลาก่อนขอปลาก่อนสัก20 โล
ปลา20โล
ได้ไหมได้ไหม20 โล
วันนี้ สวัสดีค่ะวันนี้เหลือปลาอยู่19โล
โอ้เขาเหมา20 โลราคานี้ได้ไหม
ขอโทรถามเจ๊ก่อน
โทรถามเลยเพราะว่าเราต้องการซื้อประมาณ20 โลเกินได้
ได้ แป๊บหนึ่ง
โอเค ปลามีไม่พอ
ปลามีไม่พอนะ
ปลามีไม่พอ
นี่นะคะ ปลา20 โล
ครับเดี๋ยวรอดูเขาทำให้นะ
นะ
โอเค
<laughs> FC จ๋าวันนี้ป้าไทยบ้านก็ได้มาตลาดวานอนกับพี่นวัดนะ นี่นะ ถึงแล้วนะ เราจะมาซื้อปลาในราคาที่มันมีลด ส่วนลดนะคะนี่นะคะถ้าโลเดียวก็80 บาทนะคะแต่ถ้าเราเอา10 โลก็อีก ราคาหนึ่ง10 โลก็75 บาทนะคะถ้า20 โลก็65 บาทเราอาจจะเอามาราคา เนี่ย นี่นะคะมาแล้ว
สวัสดีครับ
ปลาตัวใหญ่มากโอ้โหตัวใหญ่ๆ
ซื้อปลาครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปลาแบบไหนคะ
เอาปลา20 โล
20 โล
ครับ
ทำเป็นแบบไหนคะ
หั่นชิ้น ครับเอาไปต้ม
ต้มยำ
ครับ20 โล65 บาท
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอเบอร์โทรลูกค้าหน่อย
อ๋อโอเค
098 2
นี่นะคะตี
6 2 6 2
20 โลโลละ65
เราเลยปิดร้านไปแล้ว
10 โลโลละ75ถ้าโลเดียวก็ นี่ค่ะ
เราก็เลยไปร้านโน้น
80 บาทนี่นะคะ
ไปแล้วปลาไม่พอ
เดี๋ยวนี้ เขาทำให้แบบ
บอกว่าที่เปิดแล้วก็เลยกลับมา
มีโปรโมชั่นนี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ได้มาตลาดวานอนนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันทั้งนู้นนะคะตี
เคยเข้าอยู่เคยเข้าอยู่ครับ
เคยมา
พนักงานใหม่หน่อยนะคะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง โอ้นี่นะตัวใหญ่ๆ
20 กิโล
นี่นะ ตัวใหญ่ๆ ตัว ดูยังไงเนี่ยบ้าดู ตัวทั้งใหญ่ทั้งอ้วน 11 โลจะครึ่งก็มีครึ่ง นี่นะตัวใหญ่มากเลยนะคะคือ
11 โลครับถ้าอันนี้ 10 โล
นี่นะคะ 10 โล นี่นะคะ10 โลตัวเบ้อเลยอ่ะ ต่อนะคะต่อจาก เราไปซื้อปลามาแล้วนะคะพี่นวัดยังอยู่ที่ร้านปลาป้าที่บ้านก็จะมาซื้อ ผักนะคะเพื่อต้มยำเนาะ เพื่อต้มยำ ก็นี่ค่ะที่ตลาดวานอนนะคะพรุ่งนี้ก็จะมี พวกชาวบ้านเนาะจะมากางเต็นท์ล้างพื้นนะคะที่องค์ปู่นะคะแต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ผักนี่เลยวานอนนะคะ นี่ ซื้อร้านนี้เลยสวัสดีค่ะไม่ได้มานาน <laughs> นะไม่ได้มานาน แล้วก็ซื้อนี่เลยนะง่ายๆซื้อยาก นะแล้วก็จะซื้ออะไรดี ของคือ หอม อย่างนี้เลยป่ะ อย่างนี้ขายเท่าไหร่เนาะ กำเท่าไหร่พี่2 กำ นั่นแหละ แล้วก็ มะเขือเทศ ต่อจาก ราคาเดียวกันใช่ไหม ไอเนี่ย
ใหญ่50อันเล็ก40
ลูกใหญ่กับลูกเล็ก ปึ๊บนี่เราต้องทำคลิปให้เขาเห็น นี่ค่ะ เอาหมดเลยเหรอ แตงกวา จะซื้อแตงกวาด้วยนะคะ นี่นะพริกแห้งเลยค่ะ พริกแห้ง เท่าไหร่คะ
405 บาท
405 บาท อันนี้นะคะ เขาก็เดินหาซื้อผัก ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะ
ต้องการไปซื้อ
เจอไหมใบมะกรูด นี่นะใบมะกรูด ขายยังไงพี่
10 บาท
10 บาทเอา2 ถุง10 บาท2 ถุง มีข่าไหม
ไม่มีค่ะ
ข่าไม่มีอีกแล้ว
20 บาท 80 บาท
นี่นะคะ ตลาดวานอนของเยอะแยะเลยนะคะ FC นี่นะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าพี่นวัดจอดรถตรงไหนเนาะตอนนี้เราซื้อผัก พร้อมแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ป้าไทยบ้านมากับพี่นวัดเนาะมาจ่ายตลาดนะคะจ่ายตลาดเพื่อจะเลี้ยงเพื่อที่มากางเต็นท์นะคะกางเต็นท์ พรุ่งนี้